ศักดิ์สิทธิ์ทรานฟอร์เมอร์พามาชมลูกค้าลองรถ 120-8 นะครับเพิ่งเข้ามา ถึงโกดังนะครับ เสี่ยบอกลองหน่อย ใบแท็ก 70 4,000 ชั่วโมงมาจากญี่ปุ่น ลองบอกลองเลยเหมือนตักดินใส่6ล้อเลยนะครับมี6ล้อดัมเดก้า195อยู่1คัน บอกลองจริงเลยเว้ย <laughs> ลองเหมือนตักดินเลย บุงกีสวยๆนะครับ คันนี้ ถือว่าชั่วโมงน้อยนะครับ 4,000 ชั่วโมงก็สีสันก็ตามสภาพครับ มีซีดบ้างมีสนิมบ้างมีรอยขีดข่วนบ้างนะ แต่ว่าเฟรมสวยๆ ได้ใบแท็ก 70เดี๋ยวพาชม อีกมุมหนึ่ง นี่ตักแบบเนียนเลย โอ้ โหดังแล้วเสีย <laughs> บอกลองสวิงลองสวิง อ้าว ถนน60 Mark 3กำลังทำสีนะฮะ60 Mark 3กำลังจะถอดหัวเก๋งเก็บสีกัน อันนี้ก็ขายตามนี้เลยครับ เก็บสีปลายอาร์มอยู่หน่อยนึงนะฮะ แล้วก็ ล้างแค่นั้นนะครับรุ่น 8 สีสันยังสดใสใช้งานได้ นะครับระบบอะไรดีไฟฟ้าครบ นะครับมีกล้องหลังละตัวนี้ แต่ว่าที่เด็ดก็คือ ใบแท็ก 70 กับราคา 1,110,000 บาทนะครับ111นะครับ รวมทุกอย่างนะครับราคานี้รวมส่งถึงบ้านท่านนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับไม่ได้แพงนะครับสำหรับรถ โคมัสุ 120-8 4,000 ชั่วโมงนะครับ 4,000 ชั่วโมงบุ้งกีสวยๆนะฮะ บุ้งกียังสีสันยังเหลืองๆงดงาม นะครับ ใบแท็ก 70 ใบแท็กสวยๆโซ่สวยๆ นะครับสีเฟรมยังชัด สีเฟรมยัง เขียว บอกเสียลองเลย เสียบอกสนใจเอา120รุ่น6มา turn นะ บอกลองก่อนลองก่อนเผื่อรอบรุ่น8รับงานชั่วโมงนี้ก็120รับงาน ได้ดีกว่า200นะฮะรถเล็ก120ลงมาหรือว่ารถ30 40แบบนี้นะฮะรถเล็ก รับงานไซต์งานรับงานขุด footing อะไรงานจะเยอะหลากหลายนะครับ ส่วนรถใหญ่นี้ ค่อนข้างจะหากินยากนะปัจจุบันนะครับ ผมชอบบุ้งกีมากเลยเนี่ยบุ้งกี ผมจะเรียกว่าบุ้งกีจอบนะครับ ฟันจอบจากญี่ปุ่น เพราะว่าเขาจะไม่ขุดนะครับ บางทีก็ตักหินตักทรายนะครับ เป็นบุ้งกีแบนๆนะครับ มีเขี้ยวแต่ว่าเป็นใส่เหมือนฟันจอบมานะฮะ ไม่ได้เน้นขุดดินแข็งเหมือนบ้านเรา ปลายอาร์มก็มีการดามมาด้านข้างสองข้าง แล้วก็ด้านบนด้านล่างนะครับ แต่นี้ดามมาจากญี่ปุ่นนะครับ เพื่อความแข็งแรงของเขาดามมาจากบริษัทนะครับ ทางเราไม่ได้ทำอะไร แค่เก็บสีปลายอาร์มนิดหน่อยที่มันลอกล่น เป็นริ้วเป็นรอย มันพอสมควรอยู่เลยเก็บเพื่อความสวยงามนิดเดียวนะครับ แล้วก็ล้างขัดสีแค่นั้นเองนะครับ อย่างอื่นไม่เก็บงานอะไรนะครับ ฟิล์มยังไม่ติดนะครับ แอร์เย็นล้างระบบแอร์เช็คระบบแอร์ให้แอร์เย็น สามารถทำงานได้เลยนะครับ ราคานี้คือราคา ตามสภาพครับผมยังไม่ได้รวมการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะฮะ1,110,000 บาทพร้อมส่งถึงบ้านท่านนะครับ สนใจก็กิงกลางมาได้ศักดิ์สิทธิ์ทรานฟอร์เมอร์ อยู่ที่คลอง 16 อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกนะครับ ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ